สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับสปาร์กี้กันอีกแล้วนะครับเพราะถ้าที่ตัดความตัดสัญญาไปนะครับก็นั่นแหละผมหามาสตาร์ไม่เจอ โอ้ยแป๊บโฆษณาอย่ามึงมานะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมยังไม่เคยเล่นมอนเนี้ยน่าจะเร็วที่สองว่าไม่โอ้เสียงฟูโอ้ยเหี้ยไปไปเหี้ยสะดุ้งหมดสัตว์เด็กที่ไหนไม่ตะโกนหน้าบ้านกูวะเฮ้ยเดี๋ยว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 ตัดไปที่ผมรีวิวผมจัดเพลงเล่นดีกว่าโอเคดูด้านมืดหน่อยละกันมันจะมีจัมป์สแกร์ไหมวะเฮ้ยตัวเหี้ยเนี่ยวัดดับ